สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน map Toilet Tower Defense นะครับทุกคนนะ วันนี้นะครับผมได้ตัวละครคิริโตะ Cameraman มานะครับทุกคนนะหรือลิงจา Cameraman นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นด่าน Toilet City นะ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับทุกคนนะไปเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกโหมดปานกลางกันเลยนะทุกคนนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตัวคิริโตะเลยนะฮะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยววางก่อน โอเค วางก่อนเลยนะฮะ นี่เลยนะคิริโตะของเรา คิริโตะทำ damage 800 เองนะ มันไม่ค่อยแรงอะไรขนาดนั้นหรอกนะ โอเค เดี๋ยววางตัวไม้เบสบอลเลยดีกว่า โอเควางแล้ว เดี๋ยว skip ไปเลยดีกว่า โอเคนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็100แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะใกล้ 2,200 แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอวางเจ้าตัวจุดพลุเลยดีกว่านะทุกคน มาวางแล้ว แต่ก็แรงเหมือนกันนะที่จุดพลุอ่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยววางเจ้าตัว turkey เลยดีกว่านะ มาวางเลย turkey โหมาเป็นแก๊งนี่ก็แบบว่าโหดแล้วนะ โอเควางไว้ก่อนเลย โอเค ไป ปล่อยออกมาเลย โอเควางตัวโล่แล้ว โอเควางไว้แล้วทุกคน ตัวโล่นะฮะ โอ้โห โห นี่เป็นแก๊งนี่โคตรแบบโหดแล้วนะเนี่ย โห เป็นแก๊ง เดี๋ยวอัปเกรดก่อน อัปเกรดเริ่มโหดขึ้น บอกเลย อันนี้เดี๋ยวอัปเกรดก่อนเลย ที่จุดพลุนะ เดี๋ยวอัปเกรด เดี๋ยว skip ไปเลยดีกว่าจะได้ไวๆ โอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อนเลย อัปเกรดก่อนเลย อัปเกรดก่อนไม้เบสบอลนะฮะอัปเกรดโอเค โอเคอัปเกรดก่อนแล้ว โอ้โหลิงระยะไกลได้ อัปเกรด turkey ก่อน โอเคตันแล้ว โอเคแล้วก็อัปเกรดอีกโอเคตันเรียบร้อยแล้ว เอ้ยหลุดไปแล้วไอ้ที่ดูดฝุ่น โห ราคาเหมือนกันเปียบขออัปเกรดโล่ดีกว่าตันเลย รอให้เงินเยอะก่อนนะ โอ้ เอาวอต toilet ก็มานะเนี่ย เดี๋ยวอัปเกรดก่อน โอ้เงินหมดครึ่งหนึ่งเลย โอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อนเลย เอตันละ เฮ้ยเดี๋ยวไปวางตัวโล่ตัวนี้ไว้ก่อนเผื่อมันจะมีตัวอะไรเข้ามานะฮะโอเควางไว้ก่อนเลย แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งเอาไว้นะฮะ เอาวางไว้ก่อน โอเคแล้วก็เดี๋ยววาง อีกตัวหนึ่งไว้แล้วก็ อันนี้วางห่างๆนะเนี่ย โอเค วางไว้เลย แล้วก็ โอเควางไว้แล้วโอเคตอนนี้29แล้วฮะทุกคนตอนนี้นะฮะ โอ้โหมากันเยอะมากอะทุกคนอันนี้ผมวางโล่แบบเป็นหลายตัวเลยนะ โอ้โห โอ้ตอนนี้30แล้วนะฮะทุกคน โห ไวมากนะฮะ โอเคผมก็ต้องอัปเกรดแล้ว โอเคอัปเกรดก่อน อัปเกรด ก่อน โอเคอัปเกรดก่อนแล้ว โอเค อัปเกรดก่อนเลย โอเคอัปเกรดแล้วโอ้โห เรียบร้อยฮะทุกคนตอนนี้เราก็ชนะเรียบร้อยนะฮะวางตัวโล่มาหลายตัวเลยทุกคนนะโอ้โหทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะก็อาจชนะไวๆหน่อยนะทุกคนโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ